สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ร้าน OMG เล้งนะครับ หรือฝั่งนี้ก็คือ OMG Signature นะครับ วันนี้เสียงจะเป็นแบบนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์ถ่ายทำอะไรมาเลย ทั้งหมดนี้คือ iPhone ล้วนๆนะครับ แต่ว่าอาหารน่ากินมากก็เลยอดรีวิว แต่ถามว่ารสแซ่บไหมก็มีเผ็ดติดลิ้นอยู่นะครับ ก็อร่อยใช้ได้ ถือว่าราคาปกตินะครับร้อยหนึ่งมีสองชิ้นใหญ่นะครับเกือบเท่าฝ่ามือเนี่ยกินสองคนถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้กินเยอะนะครับก็เหลือ นะครับอย่างที่บอกนะครับร้านนี้รสชาติจะกลมกล่อมนะครับเปรี้ยวเผ็ดนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดจนถึงกับตาสว่างแนะนำก็ลองมาดูนะครับไม่ไม่แพงเกินไปวันนี้ก็เราสั่งข้าวผัดหนึ่งจานแล้วก็เล้งจานใหญ่นะครับแล้วก็ข้าวเปล่าสองน้ำสองราคาวันนี้อยู่ประมาณสองสามร้อยถ้าเต็มห้าดาวก็ให้สี่ดาวแล้วกันลองดูนะครับแนะนำถ้ามา ถือว่าโอเคไม่ถึงกับเสียดายเงินนะครับแล้วไม่ถึงกับว่าจะต้องว้าวจนถึงกับมาใหม่แต่ว่าแนะนำมาสักครั้งก็ได้นะครับก็ ถ้าอยากเจอคลิปใหม่ๆนะครับทุกสัปดาห์ก็กด subscribe ไว้นะครับปุ่มสีแดงแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ